สร็จแล้ว
ดูสิเจ้าทีวีแมนน่ะมันมาเอาไข่ไดโนเสาร์เราไปแล้ว
อร่อยงำงำงำ
จังหวะนี้แหละ ยิงมัน
พลังอะไรเนี่ย
หุ่นยนต์ไดโนเสาร์มาแล้ว จัดการมันเลย
ไม่เจ็บไม่คัน
โอ้โหมันสร้าง barrier ป้องกันตัวเองได้ด้วยเหรอเนี่ยแปลงร่างเลยออปติมัส ท่าไม้ตายเลย
พลังอะไรเนี่ย
นัชชามาแล้วค่ะ
ว้าวแม่ทีเล็กออกไข่แล้วทุกคนกำลังจะฟักเลยอะ ดีใจด้วยนะแม่ทีเล็ก
พี่มาและน้อง
เสียใจด้วยนะแม่ทีเล็กสัตว์ประหลาดมา
จะหนี ไปไหน มาให้จับกินซะดีๆ
โอ้โหเจ้าพวกสกีบิดี้อ่ะมันบุกจูราสสิกปาร์คเอาแล้วเนี่ยรู้สึกมันจะมาขโมยไข่หรือเปล่า
ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
โกโกวาระวังด้วยปกป้องไดโนเสาร์ไว้
จับไปหมดเลย
มันจะมาจับไข่ไดโนเสาร์แล้วโกโกวาหนีก่อน
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ดูสิเจ้าทีวีแมนน่ะมันมาเอาไข่ไดโนเสาร์เราไปแล้ว
อร่อยงำงำงำ
โอ้โห มันกินไข่ไดโนเสาร์แล้วเข้าไปแล้วทุกคน รีบวิ่งรีบวิ่งเดี๋ยวโดนกินนะ
จะหนี ไปไหน มาให้จับกินซะดีๆ
โอ้โห skibidi toilet อะมันพ่นอึมาใส่ไดโนเสาร์เรา
ลาบปากแล้ววันนี้ อร่อยงำงำงำ
ใจร้ายมากเลยอะไดโนเสาร์ติดเชื้อยังจะกินมันอีกอะ
ไป ละ
แย่แล้วไดโนเสาร์เราถูกจับกินไปหมดแล้วหุ่นยนต์โกโกวาพร้อมอาวุธครบมือเตรียมตัวไล่ล่าสกิบิดี้ได้ลุย
คิดว่าข้าจะกลัวหุ่นยนต์โกโกวากระจอกกระจอกหรือไง
จัดการมันเล
เจอ
ย
นี่หน่อย ไม่นะเกิดอะไรขึ้น
จังหวะนี้แหละ ยิงมัน
พลังอะไรเนี่ยรุนแรงจริงๆเล
สมน้ำหน้าโดนยิงปลิวไปเลย
ย บังอาจทำเพื่อนข้าหรือไง แน่จริงก็เข้ามา
ไม่หมดไม่สิ้นสักทีนะเนี่ย
เจอข้าหน่อย อะไรอะไร เกิดอะไรขึ้น
สุดยอดโกโกวาไม่เป็นไรเลยอย่าปล่อยให้มันหนีไปได้นะ
ไป ละ ไม่นะ ขอตั้งหลักก่อน
สุดยอดไปเลยหุ่นยนต์โกโกวาปราบ skibidi toilet แล้วก็ TV Man ได้แล้ว
คิดว่าเขาจะแพ้ ง่ายๆเหรอ
ไม่เป็นไรเลยเหรอเนี่ย
เจอพลังข้าหน่อย
นี่มันกระเด็นมาทำอะไรพร้อมกันที่นี่ล่ะเนี่ยหรือว่ามันจะรวมร่างกัน
มาเลยใครหน้าไหนข้าก็ไม่กลัวทั้งนั้น
แย่แล้วอ่ะ มันรวมร่างกายเป็น titan TV ไปแล้วทุกคน
คิดว่าข้าจะกลัวหุ่นยนต์โกโกวากระจอกกระจอกหรือไง
โกโกวาระวังด้วยนะ
ไม่เจ็บไม่คัน
มันมาแล้วตั้งหลักดีๆนะโกโกวา
เจอ ข้าหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่า ไปละ กระจอกจริงๆหุ่นยนต์โกโกวา
แย่แล้วหุ่นยนต์โกโกวาโดนมันจัดการไปแล้วอ่ะขอกำลังเสริมเอาแบบเก่งๆตัวใหญ่ๆเลยนะมาช่วยหุ่นยนต์โกโกวาหน่อย หุ่นยนต์ไดโนเสาร์มาแล้ว
แน่จริงก็เข้ามา
จัดการมันเลย
ไม่เจ็บไม่คัน
โอ้โหมันสร้างบาเรียป้องกันตัวเองได้ด้วยเหรอเนี่ย
เจอข้าหน่อย ฮ่าฮ่า กระจอกนี่นา
โอ้โห เจ้า titan TV ทำไมมันเก่งขนาดนี้ล่ะเนี่ยหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ยังสู้ไม่ได้เลยอ่ะขอหุ่นยนต์ตัวใหญ่ๆใหญ่ๆเลย มาแล้วขอหุ่นยนต์ตัวใหญ่ก็ได้ออปติมัสพามมาเลย ฝากจัดการด้วยล่ะออปติมัส
คิดว่าข้าจะกลัวโอโต้บอทกระจอกกระจอกหรือไง
เดี๋ยวก็รู้แปลงร่างเลยออปติมัส
ไม่นะ ขอตั้งหลักก่อน
จังหวะนี้แหละท่าไม้ตายเลย
พลังอะไรเนี่ยรุนแรงจริงๆเล
สุดยอดออปติมัสพามจัดการ
ย
titan TV ระเบิดหายไปเลย ในที่สุดเหล่าออโตบอทนำทีมโดยออปติมัสก็ช่วยไดโนเสาร์ได้สำเร็จแล้วนะ เจ้าสกีบิดี้เนี่ยมันร้ายกาจจริงๆเล ย
พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเรา จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆในการช่วยไดโนเสาร์ของเราต่อไป วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย